สวัสดีครับผมตอนนี้ทุกท่านอยู่กันที่สนามแอนฟิลด์นะครับ กับผมเป้ย NAWENG ครับจะพาเพื่อนๆทุกท่านมาจำลองการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ครับเป็นรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกนะครับ เป็นคู่ที่น่าสนใจอีกคู่หนึ่งครับระหว่างทางด้านของลิเวอร์พูลเจ้าบ้านครับเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีม ปีศาจแดงดำ เอ ซี มิลานนะครับผม ซึ่งคู่นี้ครับแข่งขันจริงก็คืนวันพุธที่ สิบห้า กันยายนเวลาตีสองตรงนะเพื่อนๆก็สามารถรับชมได้ตามช่องทางต่างๆนะครับ ก่อนดูคู่แข่งขันจริงก็มาดูคู่นี้กันก่อนนะฮะ ซึ่งการจำลองแมตช์ที่มาผมใช้เกม FIFA 21 นะครับ ตั้งค่าให้ เอ ไอ แข่งกันเองโดยมีผมเป้ย NAWENG ครับเป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมนะฮะ ก็ขออภัยด้วยครับสำหรับ เรื่องนักเตะอาจจะไม่สมจริงเท่าที่ควรนะฮะแล้วก็เรื่องเสื้อผ้านักเตะครับเนื่องจากว่าตัวเกม FIFA 21 นี่ ไม่อัปเดตแล้วนะฮะก็ต้องรอ FIFA 22 ที่ที่จะวางจำหน่ายในช่วงเดือนหน้าต่อไปนะฮะ ยังไงก็ขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับผม แมตช์นี้ก็เป็นแมตช์แรกของทั้งสองทีมนะฮะ ลิเวอร์พูลได้เล่นในบ้านก่อนนะครับ เพื่อนๆครับรับชมและถูกใจชอบใจก็อย่าลืมกด Subscribe ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง NAWENG ROVER ด้วยครับผม ในกลุ่ม B ครับ ในกลุ่มนี้ก็มีทางด้านของมิลานครับแอตเลติโกมาดริดและลิเวอร์พูลแล้วก็ปอร์โต้ครับถือว่าโอ้โหไม่ธรรมดาครับในกลุ่มนี้นะฮะ วันนี้ครับทั้งสองทีมนี้จัดชุดใหญ่เต็มสนามเลยนะฮะ แล้วก็ที่เป็นสีสันครับก็คือแฟนบอลก็สามารถมาชมสนามได้ตามปกติแล้วนะฮะทำให้บรรยากาศ ฟุตบอลนี้กลับมาแล้วนะฮะ เอาครับทั้งสองทีมครับกำลังจะฟาดแข้งนะตอนนี้ฮะ ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมการแข่งขันครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านครับลิเวอร์พูลเริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกนะฮะ วันนี้ครับเจ้าบ้านครับมาในชุดเสื้อสีแดงครับเกงสีแดงบุกจากขวาไปซ้ายส่วนด้านของมิลานครับวันนี้มาชุดเสื้อสีขาวนะครับ บุกจากขวาไปซ้ายนะ ไอ้บุกจากซ้ายไปขวานะสำหรับมิลานขออภัยด้วยนะฮะ เอาครับฟามิโน จิ้มต่อมาด้านซ้ายครับที่มานี่ มานี่ไหลเข้ากลางมาฟามิโนให้ต่อมาเทเดสัน ฟาบินโยตรงนี้เอาครับ มิลานดักได้ชีลูครับหน้าเป้าวันนี้ของด้านเอซีมิลาน ชีลูคนเดียวนะฮะ ชีลูปาดเข้ากลางมามานี่ไหลต่อมาจีเลยเอาหลุดเดียวมาซัดเรียบร้อยกับหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้ย เอาครับทีมเยือน เอซี มิลานครับขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วนะ โอ้โหโดนเร็วครับลิเวอร์พูลวันนี้ ก็ขอออกตัวก่อนนะว่าผมนี่ไม่ใช่แฟนบอลของ ปีศาจแดงปีศาจแดงหรือว่าเป็นแฟนบอลของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับผมผมเป็นแฟนบอลแบล็คเบิร์นนะฮะ ซึ่งไม่ต้องห่วงครับเรื่องความเป็นกลางนี่
Well, the manager's showing signs of frustration.
แน่นอนนะฮะ ผมพากย์เป็นกลางแน่นอนนะฮะ
They need to improve if they're going to get something out of this game, Derek.
โอ้โห มิลานครับบุกมานำลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะ แม่
Well, as Liverpool get the ball moving again.
เอา ครับ นาทีที่เจ็ดนะตอนนี้ลิเวอร์พูลตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากนะฮะ เอลเลียตครับ ให้มาที่เฮนเดอร์สัน
Oh, nice ball.
แบ็กเบิร์นผมนี่ไม่รู้จะขึ้นมาพรีเมียร์ลีกปีไหนนะฮะโอ้โหตกชั้นไปหลายปีเหลือเกิน
Henderson.
เอาครับเฮนเดอร์สัน มาด้านขวาที่ซาร่าครับ
Knocking it around, looking to carve out a chance.
ลิเวอร์พูลจะบ้านต้องเอาหน่อยนะฮะเล่น one two สวยครับ ซาร่าหาเหลี่ยมอยู่ฮะ ตรงนี้อยากได้ครับ สองคนเอาไม่อยู่โอ้โหต้องมีด่านสามแต่ว่าอาโนครับยังบอลคืนมาได้ อาโนย้อนมาที่ซาร่า
It in here.
ซาร่าดึงเข้าซ้ายให้ฟาบินโยครับจังหวะนี้สวยจะง้างโอ้โหแต่ว่าโดนทางด้านของ
Comes to nothing in the
มิลานครับ
and he knocked it over the touchline, so it will be a throw in here.
สกัดไว้ได้นะฮะ ลูกทุ่มของลิเวอร์พูลครับอาโนซาร่ากระดกลูกนี้ ยังไม่ผ่านทางด้านของคาราเบียครับ คาราเบียสาดยาวขึ้นมา ฟันได้ครับเก็บลูกอากาศไว้ได้ฮะให้มาตีด้านของมานี่กดที่ซ้ายแต่ว่าติดบล็อกของเคียร์นะฮะ เซนเตอร์แบ็กทีมชาติเดนมาร์กนะฮะ อาบโทนาลี่ครับพาบอลขึ้นมาเอง โทนาลี่ ต้องรอเพื่อนเติมครับย้อนที่ฟอร์เรนซี่ครับฟอร์เรนซี่เอาจ่ายพลาดตรงนี้ครับลิเวอร์พูลจะลงโทษหรือเปล่าโรเบิร์ตสันครับเล่นกับเฟอร์มิโน โรเบิร์ตสันครับ
Continues his run.
ให้มาที่เฟอร์มิโนสวยจังหวะครับหลุดด้านข้างเฟอร์มิโนมองหาตัวจ่ายแต่ว่าโอ้โหเพื่อนเติมไม่ทันนะ
It'll be.
ลูกนี้ได้ลูกตั้งเตะจากหน้าประตูด้วยนะฮะ เอาเวลายังยังเหลือเยอะนะฮะ โรเบิร์ตสันครับเก็บได้ครับ มาที่ฟาบินโย
Henderson.
เฮนเดอร์สัน
He's sitting deep now. That could be problematic.
สำรองของลิเวอร์พูลนี่มีโซต้าครับมีเกต้านะโอ้เล่นจังหวะเดียวครับแต่ว่ามิลาน
Henderson.
ดักได้นะ
Possession given up by Henderson.
โทนาลี่ครับ เอาครับ มิลานฟอเรนซี่ ยกเข้ากลางมา นี่ครับจังหวะนี้ครับ
Using his strength to shield the ball.
แทง มา ในจังหวะเดียวมาลดินี่มาลดินี่จะกดลูกนี้แต่ว่าติดบล็อกของลิเวอร์พูลเอาหูยบอลเกือบเข้าทางมาลดินี่นะฮะ เอาครับอลิซงเบเกอร์นะครับต้องเตะทิ้งออกข้างไว้ก่อนนะแม่ ตัวทางด้านฝั่งของทีมเยือนที่เทสสูงนะฮะฟอเรนซี่ครับ แบ็คขวานะฮะทุ่มมาที่ด้านของเคียร์ ครับมันดินี่ครับพลิกได้ฮะ มาลดินี่ มาเองครับ
Need to stop him.
ไหลเข้ากลางมาสวยจังหวะนี้ คูนี่ครับซัดไกลแต่ว่าติดบล็อกของฟันได ชิลู ชิลูใช้ตัวบังครับแต่ว่าบังไม่อยู่ฮะฟาบินโยตามมาเก็บบอลไม่ได้ให้มาที่ทางด้านของมาเน่ ลิเวอร์พูลจะโตกลับเลยครับด้านซ้ายเติมแล้วด้านนี้เอเลียส เอเลียสครับโอ้โหขึ้นหน้าไม่ได้ต้องย้อนขึ้นมาตั้งใหม่นะฮะเอเลียสกระดกเข้ากลางมาเฟอร์มิโน่ครับ ฟาบินโย เฟอร์มิโน่คืนที่ฟาบินโยครับ ให้ทีด้านขวาที่ซาร่า
But they're upping the pressure.
ซาร่าคืนฟาบินโย ฟาบินโยยังไงฮะ อาโน ฟาบินโย โยกเข้ามาเฟอร์มิโนเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ พร้อมกับเสียงเชียร์ที่ดังกึกก้องในแอนฟิลด์นะฮะ เอาละครับลิเวอร์พูลครับเจ้าบ้านครับตามตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะตอนนี้
And here it is again.
หลังจากบุกอยู่พักหนึ่งนะฮะนี่ฟาบินโยโอ้โหกระดกลูกนี้มาอย่างสวยฮะ
Allows himself by being patient, waiting for the ball to drop,
เนี่ยภาพช้าอีกมุมครับ
such precision.
โอ้โหยิงสวนนายทวารเลยฮะจังหวะนี้ เอาครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งเกมกลับมาเท่ากันแล้วนะฮะ เอาที่นี่ครับกระดกมาด้านขวาครับ บอลเข้าทางลิเวอร์พูล
There to intercept.
ซาร่าครับ เฟอร์มิโน
Well, Liverpool certainly enjoying
มาด้านซ้ายที่มาเน่ครับ
possession, but that doesn't lead to
เอาครับโทนารีเก็บบอลได้ที่แดนกลาง
They haven't created
ให้มาที่ฟอเรนซี่
Slow up front, midfield,
บอลที่นี่
very average.
จีรูขอบอลครับ
He's not
มาด้านขวา
He wants more from this team.
แต่ว่าลูปซันครับยังบอลไม่ได้เอาครับมาเน่ติดเครื่องนะฮะ ทางโล่งๆอย่างนี้ มาเน่ครับเอาสวยครับเอเลียส
He likes to run at them.
ฟูมิโน่ไหลมาซาร่าโอ้โหปั่นเน้นๆครับด้วยขวาแต่ว่าผู้รักษาประตูของมิลานครับยังปัดออกหลังไว้ได้นะแม่ ยังครับยังหนึ่งหนึ่งอยู่นะฮะแต่ว่าลิเวอร์พูลได้ลูกเตะมุมนะฮะ เล่นสั้นหรือเปล่าจังหวะนี้ครับเอาครับเอเลียส เปิดมาเข้าทางไหมแม่ มิลานครับสกัดไม่ได้แต่บอลเข้าทางของลิเวอร์พูลครับแถวสอง จอร์แดนเฮนเดอร์สัน มานี่ มานี่เสียบอลง่ายเกินครับจังหวะนี้ ฟอเรนซี่ครับเคลียร์บอลขึ้นหน้ามาชิรุยังเก็บบอลแดนหน้าไม่ได้นะฮะ เอเลียสครับตอกส้นมาที่ฟาบินโย
Been added on.
ครึ่งแรกครับกรรมการทดเวลาหนึ่งนาทีนะฮะ มาเน่วนก่อนครับย้อนมาที่โรเบร์ตสัน ฟาบินโญ่ ชิปเข้ากลางมาพักบอลจังหวะนี้ไหลต่อมาเฮนเดอร์สันยิงโอ้ย ยิงตรงตัวผู้รักษาประตูเนี่ย ผู้รักษาประตูคนใหม่ของมิลานนี่ย้ายมาจากลีลนะลีกฝรั่งเศสนะ เอาครับทดครบนะฮะน่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายของครึ่งแรกครับจังหวะนี้ มิลานสกัดไม่ได้ครับแล้วก็ผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับระหว่างลิเวอร์พูลกับเอซีมิลานครับครึ่งแรกเสมออยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะเพื่อนๆอย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวรับชมให้จบนะครับผม แล้วก็มาดูครึ่งหลังกันต่อเลยนะฮะ
Put his team on equal terms. Can he produce a winner in this second half? Let's find out.
เอาละครับมาดูครึ่งหลังกันต่อนะฮะสถิติภาพรวมครึ่งแรกครับลิเวอร์พูลครองบอลหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้วก็มีโอกาสจบสกอร์ได้เยอะกว่าทางด้านของทีมเยือนมิลานนะฮะ แล้วก็เพื่อนๆครับรับชมและถูกใจชอบใจก็อย่าลืมกด subscribe ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง NAWENG ROVER ด้วยครับผมแล้วก็เพื่อนคนไหน อยากพูดคุยฟุตบอลไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะฮะ โอ้ลูกนี้ครับฟาบินโญ่ครับเล่นหน้าโกฮะแฟนบอลนี่มีเสียวเหมือนกันนะ เฮนเดอร์สันครับคืนมาที่อาโน มาติป เฮนเดอร์สัน เอาครับพลิกได้เฟอร์มิโนขวาซาร่าวิ่งนะเฟอร์มิโนหนึ่งจังหวะหนึ่งครับโอ้โหพลิกมาสวยแต่ว่าแม่โดนแย่สกัดนิดนึงนะบอลเข้าทางเอซีมิลาน โทนาลี่ครับกระโดดมามารินี่ตอกส้นที่ชิลูชิลูไปไม่ได้นะ
They've won possession again.
เอาครับมาเน่ครับ ในเลี้ยงจี้นะแต่ว่าตั้งใหม่ครับที่ด้านของโรเบร์ตสัน เฟอร์มิโนกระโดดมาครับเอเลียส ตวัดต่อที่มาเน่ ย้อนมาที่โรเบร์ตสัน มาเน่ครับ ในกับโรเบร์ตสันนะตั้งใหม่ที่ด้านของฟันไดฮะ
Pure ball control.
อ่าฟิมิโน เฮนเดอร์สันเฮนเดอร์สันจะตะลุยไหมโอ้โหนี่โทโมลี่ครับยังสกัดไว้ได้นะ คาราเบียครับโดนซาร่าครับกดดันนะแล้วก็ทำบอลเสียไปเองนะจังหวะนี้ลูกทุ่มของลิเวอร์พูล เอาครับมีการเปลี่ยนตัวทางด้านของลิเวอร์พูลครับถอดเอเลียสออกครับแล้วก็ส่งเกต้าลงมานะ
Sides will make personnel switches.
ส่วนด้านของมิลานครับส่งเลบิกลงมานะฮะ เดี๋ยวผ่านมาจัดหนึ่งชั่วโมงนะฮะทั้งสองทีมก็เปลี่ยนไปคนละหนึ่ง ตำแหน่งครับนี่ครับ เฟอร์มิโน โดนเคลียร์ครับกินบอลไม่ได้ เอาฮะมาที่นี่ โทนาลีแทงมาอ้าวลูกนี้ ลีลานลูกเดียวโอลิเวียชิรูโอ้โหลูกนี้ครับยิงติดเซฟของอลิซงเบเกอร์แม่ จังหวะเน้นๆของมิลานทำไม่ได้ฮะ แต่ลิเวอร์พูลไม่สนใจครับ จะสวนกลับเร็วทันทีนะมาเน่ไอ้ที่เกต้า ยกข้ามหัวมาสวยครับมาเน่เร็วกว่านะฮะ มาเน่ดึงจังหวะกรอกอยู่แต่ด้านฟลอเรนซี่ไม่ลงใช่ไหม ครับลิเวอร์พูลเก็บได้ครับแถวสองซาร่ามาที่เฮเดสัน
Henderson.
เฟอร์มิโน
Firmino.
มาคืนที่มาเน่เอามาเน่หลบหนึ่งคนสวยครับจิ้มต่อมาซาร่าเข้าซ้ายแล้วไหลที่ซาดิโอมาเน่เรียบร้อยครับสองประตูต่อหนึ่งฮะ
Well, he might celebrate on the back of that.
เจ้าบ้าน ลิเวอร์พูลตัวนี้พลิกขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งจากยิงของซาดิโอมาเน่นะโอ้โห เอาจนได้ครับลิเวอร์พูล
Well, here's the replay of that
นี่ครับจังหวะนี้ครับมาเน่โอ้โหหลอกสวยครับ
and because he's on his
ให้แล้วไปนะจังหวะนี้
himself, and he finishes it perfectly past the keeper.
ถ้าจบสกอร์ครับถือว่าลิเวอร์พูลนี่เปิดตัวได้สวยครับในนัดแรกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะฮะ ลิเวอร์พูลนี่ก็ถือว่าเป็นทีมเต็งแชมป์ที่หนึ่งนะครับในรายการนี้ก็ต้องดูกันยาวๆว่าจะไปถึงไหนฮะ จะได้แชมป์หรือเปล่าต้องดูกันยาวๆครับ เอาลูกนี้ครับเลบิกได้บอลนะ เปิดเข้ามาฟาบินโยเอาลูกนี้เกือบพลาดนะ
Defending to make sure nothing
แต่ว่าสกัดไม่ได้ครับซาร่าเนี่ยเก็บบอลไม่อยู่ครับเป็นลูกทุ่มของเอซีมิลาน เอาครับลิเวอร์พูลครับถอดทางด้านของเทนสันออกครับแล้วก็ส่งเชมเบอร์เลนลงมานะ
They will make the personnel change.
เอาตัวที่สดกว่าลงมาตอนนี้ คาราเบียครับ
Moving forward effectively.
คาราเบียเปิดมาติดบล็อกของอาโนครับยังได้ทุ่มนะเอซีมิลาน เอาครับมานี่ครับให้มานี่คาราเบีย เปิดเข้ามา แถวสองครับโทนาลีเก็บได้
Defending not the best here.
โทนาลีจะไปเองครับแหม ลำบากหน่อยครับลิเวอร์พูลอยู่กันหลายคนนะฮะซาร่าครับมาเน่วิ่งนะเฟอร์มิโนยังไง คืนมาที่ด้านของเกต้า เอาครับเชมเบอร์เลน เฟอร์มิโนซาร่า ซาร่าครับไม่รีบนะฮะลิเวอร์พูลตอนนี้ครับนำแล้วนะฮะค่อยๆเคาะขึ้นมา เกต้าครับ
Liverpool might be able to
เชมเบอร์เลน ซาร่า ขวาสุดมีอาโนนะครับเฟอร์มิโนลูกนี้
And with that, the attack fizzles out.
ครับ มิลานต้องเอาหน่อยฮะช่วงนี้ เรมิกเปิดมาครับยังไม่พ้นอาโนนะแม่แต่วันนี้ลิเวอร์พูลจ่ายเสียเองครับเอาครับโทนาลี่ บอลที่นี่
Just listen to the
ยังไม่ผ่านมาตีมาแต่ว่าบอลนี่ครับตามเก็บบอลไม่ได้ครับให้มาที่ด้านของฟลอเรนซี่เอาฟลอเรนซี่พลาดโอ้โหยังดีมีตัวซ้อนนะฮะ ตรงนี้เปิดหนุนขึ้นมาก็บอลเข้าทางเวอร์คิวฟันไดครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงสิบนาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันนะฮะลิเวอร์พูลยังนำอยู่สองประตูต่อหนึ่งครับ มาเน่ครับดวลกับฟลอเรนซี่ มาเน่คืนมาที่ฟาบินโญ่ครับ ฟาบิโน ฟาบินโญ่ครับ มาขวาสุดที่ซาร่าซาร่ายังไงตบเข้าในโอ้โห
That's a routine take.
ครับชิลูครับเก็บบอลได้ครับ โทนาลี่เบิ้ลยาวจังหวะนี้ข้ามไหมโอ้โหนี้โรเบอร์สันครับ เกือบไปฮะ นิดเดียวครับเกือบข้ามโอ้โหเอาฟันได้ครับมาที่ทางด้านของเกต้า เล่นกับโรเบอร์สัน ให้ต่อมาที่ฟิมิโน มาเน่วิ่งแล้ว มาเน่เจ้านี้น่าจะรอเพื่อนก่อนนะฮะ ว่าเอาเพื่อนเติมมาแล้วจังหวะนี้เสาไก่ซาร่าขึ้นเลยโอ้โหบอลชนเสาครับแม่
In a great position, technique pretty good,
ตัวเล็ก กว่าแต่ว่า ขึ้นได้นะฮะ
but he just woodwork.
โอ้เหลี่ยมดีกว่าลูกนี้ครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบนะฮะ ต้องดูครับว่าครึ่งหลังครับกรรมการทดกี่ทีเอามาเน่โดนถอดออกนะฮะแล้วก็ส่งทางด้านของโซต้าลงมาวิ่งนะฮะในช่วง ทดเวลาบาดเจ็บครึ่งหลังนะฮะ กรรมการครับทดเวลาครึ่งหลังสองนาทีนะฮะลิเวอร์พูลครับไม่น่าพลาดกับสามแต้มแรกนะฮะ ส่วนคู่แข่งขันจะเป็นไงครับเพื่อนๆต้องติดตามชมกันต่อไปฮะยังไงได้ผลสกอร์ไงก็เข้ามา แจ้งในคอมเมนต์ด้วยนะฮะ ครับ แล้วก็ผู้ตัดสินครับ ยังไม่เป่าแล้วก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันนะครับ เกมจำลองการแข่งขันระหว่างลิเวอร์พูลกับ เอซี มิลานครับลิเวอร์พูลชนะไปสองประตูต่อหนึ่งคว้าสามแต้มแรกในแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้นะฮะ
Don't need a zero.
เอาละวันนี้ผมเปิ้ลนาเวก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า
Well, he's always a danger, isn't he? No more so when he thrown that goal. He never disappoints me when I watch him. He's just too good, simple.